ปลาค่อใหญ่ อู้ โอ้โห สุดยอด อยู่
เออ เป็นสีเป็นสาวเลยอยู่นี่เด้อ สิบอกให้
อุ้ย ปลาซิวไหม ขอใหญ่ สุดยอดเลย สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
ผมพี่น้องพ้อกันมื้อนี้ครับผม มาสะปลาเด้อครับผม บวกหนึ่งพี่น้องนี่ ที่เห็นครับผม ก็บ่ฮู้ว่าสิหลายบ่เนาะปลาเนาะครับผม น้ำก็ลึกพอประมาณอยู่พี่น้อง เนี่ยบ่ลุ้นนะบ่ฝนเช้าเดือนครับผม ปลาสิหลายบ่เนาะครับผม เอา โศกผมหอยเสยพี่น้อง ไปลุ้นกันครับผม เดี๋ยวสะก่อนครับผม
ลุ้นนำกันค่ะ
ตามที่แนมเบิ่งนี่ มีปลาขึ้นอยู่ครับผม แต่บ่ฮู้ว่าสิหลายบ่เนาะ เดี๋ยวสิสะก่อนครับผม เตรียมพื้นที่แล้ว
แม่น โอ้ ของคุณตื่นบ่ฝนสา โดดขึ้นไปละพุ่น
โอ้ มีปลาอยู่
มาลุ้นนำกันค่ะ อู้ มาอีกแล้วตัวน้อยๆ นี่นี่ ว้าว น้อยๆ เต็มเลย อู้
น้อยก็อู้ โดดสะท้ายเลยพุ่น
โอ้ มีปลาอยู่ตัวอ้าย
นี่ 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 นี่
โอ้ โอ้ โดดขึ้นปลาดุกหน่อย อู้ บกแล้ว โอ้โห นั่นตัวนึง ตัวนึง ตัวนึง นี่นะ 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 ในกระสะนั่นน่ะ สวิง สวิง นั่น ไปแล้วนะ โอ้ โอ้ ปลาดุก ปลาเข็ง ปลาซิว กุ้ง อู้ย เนี่ย บ่คิดว่าสิหลายปานนี้ เห็นบ่อนบึ้มบัมบึ้มบัม
อุ้ย กุ้งก็มีเนี่ย เต็มเลยวะ
ปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่ อู้
โอ้โห โอ้โห สุดยอด
มาแล้ว มาแล้ว
บวกหลง บวกหลง
บวกหลง
ปลาขาวก็มี
เดี๋ยวให้น้ำบกหมดก่อนนะจ๊ะ มาจับนำกัน
พร้อมแล้วครับผม เลือกปลาแล้ว นี่เป็นปลาขาวเนาะ ปลาขาว ปลาซิวด้วยครับผม ปลากระเดิด
โอ้ย มีหอดปลาอันนี้เนี่ย
แม่น ปลากดหน่อย
กดกุ้ง
ปลาขาวก็มี
เดี๋ยวจับตัวหน่อยก่อน ตัวใหญ่ โอ้โห ไปอยากเว้าเลย
เฮ้ย พี่น้องมึงครับผม
เดี๋ยวค่อยไปล้างหน่อยเนาะ เขาใส่สีได้ไหมเนาะ
แม่น เดี๋ยวค่อยไปล้างเอา เต็มเลยปลา ปลาดุก ปลาค่อ ปลาเข็ง ปลาขาว มีหมดซุปลาเลย
ลุยแล้วนะ
อ่ะ ลุยเลยเช้าเดือน มุมไหนอ่ะ มุมนี้เนาะ
มุมไหน
ย้อนแสง
เอาแบบไหนแบบนี้บ่
เอาเลยเด้อ เอาเดือน จับจากคุณมาเลย เอ้ย ปลาตัวใหญ่เลย วันนาสีเสือครับผม ปลาหลง ปลาหลง
ปลาหลง ปลาหลง
วันนี้สิเป็นหม่องแมคโครเพิ่นมาขุดไว้เนาะ สาวเดือนเนาะ
แม่น
ขุดไว้เด้อครับผม แต่ว่าขุดบ่แล้ว เหลือเป็นบวกอยู่ นี่ก็น้ำแห้งหมดแล้ว
จับเอาเลยหน่อยเนาะ
จับเลยที ระวังแน่ จับคอยนี่เด้อ ปลาดุกค่อนข้างสิหลายอยู่
เออ ไหว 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 เอา
อุ้ย ตัวใหญ่
ปลาดุกนำด้วยนี่ นี่ นี่
แม่น โอ้ย ระวังนี่เด้อ โอ้ จับอยู่ จับอยู่ เออ เนี่ย หางปลาดุกเป็นเตียบเลยนะ หม่องห้อยตีนที่น่ะ หม่องคอยลงไปสาปลาเด้ เบิ่งทีละ อื้อ สุดยอด ปลาเนื้ออ่อนก็มี จ่อเลย เอาทางไหน อันนี้หลุมก่อนบ่ นี่สิเอาจังได๋ เอาสาปลาเอาก่อนบ่ สาน้ำเอาก่อน
แล้ว นี่ เอาจังซี่ เห็นบ่
เห็นอยู่ บังเอานิดหน่อยแหละ เห็นหยังดอก เห็นอยู่ดอก
มันปลาเข็งใหญ่ อู้
อุ้ย อุ้ย อย่างหอน
หมูลายสิเอาเลย
เต็มกล่องบ่ เอาเลื่อน โอ้
เต็มหนา นี่
นี่หันเต็มเลยสะเดือนน่ะ ก็จับเอาปลาดุก
ไปเรื่อยๆ ปลาขาว
ปลาดุกหลายแฮง
เอ้ย
ค่อยๆ จับออกปลาดุก
อวยไปอวยมาอยู่นั่น <laughs> อันนี้อีหยังนี่ ปลาดุกคือกันตัวนี้ ว้าว
ปลาดุกหลายแฮง
อุ้ย ต้มปลาหลาย สมพอตัวเพิ่นอยู่เอง
อย่าเพิ่งลงไปดิ อย่าเพิ่งขยับ เพราะว่าสิลงฮอยตีน
จังสีเลยเนาะ จังสีก่อนเนาะ โอ้ย อยู่บนนี้แล้ว ไปจ้ะ
พี่เจ้าต้องอยู่ตรงผี จับตรงผีก่อน
บ่
เออ จังสิบ่บังเงาเจ้าของ บังเงาแล้วเนี่ยบ่ค่อยเห็นเด้ เออ ทางก็บ่ไปหยัง เออ อยู่ตรงนั้น
อุ้ย ดินหลายเด้บัดนี้บัง
เอ๋อ ตัวสิจับบ่ งง งง งง
เออ เอาสิก่อน ยุ้ยจุ่มหาจับหางปลาไว้จ้ะ
เออ ใส่ถุงมืออยู่ดอก
ยังนี่
คอ อุ้ย ปลาซิวไหม เออ คอใหญ่
เอ้ย ปลาดุกหลายแฮง
โอ้ ต่อเนื่องครับผม ข้อมูลเต็ม
เต็ม
โทรศัพท์ดีดออก
นี่อ้าย ปลาซิวปลากุ้งนี่นะอ้าย อู้ เสียดาย
หยุมเอา หยุมเอาติ
เออ ปลาดุก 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 ปลาดุก
เอามา
นี่เด้อ
พาสู่ปลาปีหน้าอยู่
อุ้ย ใหญ่มาก โอ้
ปลาดุกนี่หลายรุ่น
นี่
เนี่ยครับ
เนี่ยให้นี่ เอา โอ้ย จ่อย
พวกนี้ด้วยนะ นี่ นี่เห็นแต่หางอีหยังมัน
อู้ ลูกแม่ อู้ ปลาเสื่อม อู้ย อ้าย ดิ้น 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 นี่วิ่งสิท่วมขาข่อยแล้ว
โดม เต็มกล่องบ่เด้อ แม่เบิ่งกล่องไหม
บ่ โอเคได้
อุ้ย หางเป็นเสียบ
ลงบนนี้เด้อ ไปขู่กันบ่
แค่นั้นละ เดียวเลย
นี่เนาะ โอ้โห
พุด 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 ลงห้อย กดปุ๊บ กดลงก่อน เออ นี่ไต่ขึ้นแล้วเนาะ มันลงนี่เต็ม
อันนี้บ่มีเลย บ่วิดดอก คนต้องขึ้นมาอีกแล้วล่ะ ต้มหลาย
ปลาอย่างนั้น ปลาเชื่อม
ปลาเชื่อม
ปลาเนื้ออ่อน
นี่นะ
คงแสบอยู่นะ
เอาตัวนางลงมาถูกเลย
เฮ้ย นี่หันละลายแห้งนะ ลงห้อยตีนข่อยแล้ว
มาใกล้ๆ ทักที
เอาเลยนะ อากาศมันนี่สุดยอดเลย
โอ้ สุดยอดเลย
ความร้อนสุดยอดเลย
ตอนนี้ 35 องศาแล้ว
แม่นบ่ แม่น 36
6 37 ไปแล้ววะ
อุ้ย ปลาซิว
โอ้ย ปลาดุกตัวงามๆ เลยจ้ะ
ก้อยขม
ๆ ปลาดุกนะ
บ่ ปลาซิว
โอ้
งามเลยปลาดุกเนาะ แต่เพิ่นบ่มีหนวด
<laughs> เออ นั่นนะ เอาหยังก็คือแต่
<laughs> เอาดีว่ะ แต่เพิ่นบ่มีหนวดเพิ่นงามแฮงเด้ปลาดุกนี่ เกล็ดก็บ่มีเนาะ
โอ้ย
หางเป็นเสียบๆ เลยพี่น้องเอ้ย ลงฮอยตีนบ่ฝนแล้วนะ ค่อยไล่ขึ้นมาเอา โอ้ย จับยากแน่แล้ว
บ่ได้เอาถ้วยมาหน่อยเนาะ เฮาก็บ่ได้คิดว่าเฮาสิพ้อนี่แหละ
ค่อยเอา ค่อยเอา
ไม่เป็นไรๆ
ใจร่ม
ใจเย็นๆ อู้ เฮาหลงเอาห่มมัน
หาง
เดี๋ยวเบิ่งเนี่ย นี่ แต่เพิ่นเลยนี่
หางก็จะเสียบ
จับยาก
เอา แน่ ค่อยเอาทีละโตแหละ
เออ เป็นสีเป็นสาวเลยอยู่นี่เด้อ สิบอกให้ ดูลงไปเลยจ้ะ
เต็มกล่องบ่เนาะ นี่นะ
บ่มีดอก แต่ได้ห้องกึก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 
ปูนทั้งโคกปูน
ไหน ปูน บ่มีดอก อยู่สิก่อนเด้อ อย่าฝ่าวเด้อ หมดแล้วนี่ สิหมดแล้วนี่ โอ้โห โอ้ มาต่อกันอยู่บ่องเดียวเลย
ฮอยตีนติ ว่าลึกสุดจริงที่ฮอยตีน
จับมวนแฮง
ว่าเหยียบซะเด้ ลงไปลึก หมดเลย
เป็นหลองหมดจ่อย
หมดแล้วแม่นบ่
ไป
เก็บตกบัดนี้ ปูน เอาทางหลัง ขึ้นไปแต่ตอนใดบ่ ไปขึ้นไป
เอาขึ้นไปก่อน
มา ขึ้นมานะ พอแล้ว เดี๋ยวไปล้างเนาะ โอเค
เอาแต่สิหมด
เดี๋ยวสิปล่อยน้ำลงมาคืนอยู่ มา ขึ้นมา ขึ้นได้บ่ล่ะ
เอาปลาไป
มา สิดึงแขนขึ้นติ
เอา ได้ บ่ได้
เจ๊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 
บ่ได้
เอา จับปลากัน เอา จับมือเทียมก่อน
เอ้า ปลาจับปลาบ่หมด
เอา สิหลุดมือแล้วนี่ เอา อุ้ย
นี่
ตดบ่ คือเสียงดังปุ๊ดมาเลย
ปูด โอ้ น้อยแฮง
ต้มเหนียวแฮงเนาะ
เออ อ้ายขึ้นบ่ได้เลย โอ้ย
เอา ปล่อยสวิงก่อนบ่ ปลาออกบ่ เอา โอ้ย ต้มเหนียว
เอ้ย สุดยอดเลย มึงจะห้อย
เอาไปล้าง ไปคุ ไปคุล้างเขา
ล้างปลาก่อน โอ้โห ขึ้น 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 ขึ้น
ขึ้น ขึ้นติ
ไอ้ล่ะตัวนั้นเฮาในคุ
ในคุ
เออ
เดี๋ยวสิปล่อยน้ำลงคืนเนาะ
เออ เดี๋ยวถือก่อน
เพราะว่าปลาซิวเพิ่นเหลือหลาย
เออ เอา
อ่ะ
เทแล้ว เทใส่แล้ว
แม่น โอ้ย หลุดมือเลยนี่ โดดออกดิ โอ้ อย่างหลายเลย
มาทำพี่
ไปก่อน โอ้โห สุดยอด ตักน้ำใส่เอาบ่
เจ้ามาถือจังซี่
อ่ะ โอ้ อย่างหลายเลย เหลียวไปหลายมืออยู่เด้นี่ ปลาหลงปลาเหลือ
น้ำเนาะ ล้างปลาเนาะ เอา ไป
เป็นบวกที่แมคโครมันมาขุดไว้เด้ ขุดบ่แล้ว เป็นหม่องลึกหม่องหนึ่งครับผม
ตมหลายเนาะ
ตมหลาย สุดยอดเลย ไป
ไปถึง
อ่ะ เรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้ก็สิเอาทิ้งกระบาล จับก่อน
ไป มาเด้อ มาเด้อ
เข้าฮ่มบ่ มา เข้าฮ่มก่อนบ่
เข้าฮ่มก่อนเด้อ
ฮ้อนแฮงเนาะ 36 37 องศา ผมว่ามื้อนี้ คุ้มเลย สุดยอด
สุดยอดแล้วค่ะ
โอ้ย โอ้ย เอาทางพี่น้อง อุ้ย แต่ยังหลายเลย สุดยอดเลยมื้อนี้ ประมาณแบบมันอาจสิเทื่อเนาะ บวกหน่อยๆ ปลาบักหลายเลย
แม่น เอาชัดๆ เนี่ย
หม่องแมคโครเพิ่นขุดไว้เด้
มาอยู่ในฮ่ม
อ่ะ สิกลับบ้านเลยเนาะ
จ้า
ฮ้อนแฮงพี่น้องมื้อนี้ อู้ย
สุกหมดแล้ว
สุกหมดเลย ไป กลับบ้านเฮา แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า เดี๋ยวปลาก่อนเนาะ